ครับก็แนวโน้มตัวไตรมาสสองนะครับก็ครึ่งปีแรกโดยรวมนะครับก็ยังอยู่ในแผน ดำเนินการทั้งหมดนะครับที่ให้ไว้อยู่ในตามเป้าที่เติบโตต่อปีเฉลี่ยประมาณปีละ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อจริงๆก็เป็นการเรื่องทั้งตามแผนกลยุทธ์ที่เราแจ้งไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้างแบรนด์การออกสินค้าใหม่การสร้าง KJL Network นะครับก็ทำให้เรามีเพิ่มเรื่องกำลังการผลิตนะครับเพิ่มเรื่องสัดส่วนรายได้นะครับแล้วก็เพิ่มเรื่องของสินค้าใหม่ก็เข้ามาเจาะตลาดเพิ่ม Market Share มากขึ้นครับก็สินค้าใหม่จริงๆเราก็ไตรมาสหนึ่งก็มีออกไปเป็น Blue Box นะครับแล้วก็ส่วนไตรมาสสองออกมาก็จะเป็นเรื่องงานสแตนเลสนะครับส่วนไตรมาสสามเองก็ มีแนวโน้มก็จะมีออกทั้งตัว Walkway นะครับแล้วก็ตัวใช้สำหรับงาน Solar Roof แล้วก็ตัว Cable Tray นะครับแล้วก็วางไวเวย์ที่ใช้สำหรับงานพวกเดินสายไฟนะครับ KJL จริงๆเราก็ทำหลากหลายนะครับแล้วเราก็ประกอบด้วยอุตสาหอุตสาหกรรมนะครับจริงๆก็เป็นพื้นฐานให้กับหลากหลายอุตสาหกรรมไม่ว่าโครงสร้างพื้นฐาน ตัว อุตสาหกรรมแล้วก็งานอสังหาอะไรเงี้ยครับก็จริงๆก็กระจายหลายหลากหลายอุตสาหกรรมครับความน่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเรื่องปัญหาเรื่องการเติบโตของ จี ดี พี ต่างๆของในประเทศอะไรเงี้ยครับแต่ว่าโดยส่วนของ KJL เองเนี่ยเราประกอบด้วยอุตสาหกรรมหลากหลายอยู่แล้วแล้วก็กระจายตัวแล้วเราขายเราก็ขาย bottom up นะครับก็อุตสาหกรรมที่มันไม่มีดีมันก็มีบริษัทที่ทำได้ดีอยู่เราก็เน้นไปที่จุดนั้นโดยที่ไม่ได้แข่งเรื่องราคาในเรื่องการส่งมอบสินค้าด้วยรวดเร็วมีคุณภาพมีมาตรฐานระดับโลกนะครับแล้วก็ทำให้เราไม่ต้องไปแข่งขันราคาก็ทำให้เราเติบโตอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับก็ KJL เราก็เน้นเรื่องการเติบโตอย่างต่อเนื่องเติบโตอย่างยั่งยืนแล้วก็ proven ในสามปีที่ผ่านมาตั้งแต่เข้าตลาดมานะครับก็เราก็เติบโตมาทุกปีนะครับแล้วก็เรื่องการตัวทั้งรายได้แล้วก็กำไรสุทธิต่างๆนะครับเรามีอัตรา margin ที่สูงนะครับไม่ว่า จี พี Net Profit ก็ยัง maintain อยู่ใน range นี้ต่อไปนะครับเราก็มั่นใจที่เราเติบโตต่อเนื่องแล้วก็เติบโตไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดครับ